Kayna รับ add ปุ๊บเดี๋ยวเชิญให้เลยนี่บอกเลย
มามาเข้ามา
นายฮาฟู
ต้องมีป๋าเปิดไมค์พูดด้วย
มีใครลูกพี่ก็ดุดันเกินเดี๋ยวรอรอเขา add สักครู่นะบอกเลยว่าแตกผมด้วยครับนี่ไงมาแล้วใช่ไหมวะ
มือใหม่สามคนเลยเหรอ
สักครู่นะเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว add เพื่อนแล้วก็ request เย็ดเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วอ๋อนี่นี่ก็เชิญแล้วคนคนคนนี้คนนี้คือคนดูที่ดู stream ทำไมอะไรมันเยอะจังวะ
มันเวลสิบมันเล่นก่อนเราอีกอ่ะ
วิวสิบเลยเหรอเฮ้ย ไม่
มันเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ได้ได้ เฮ้ยเนี่ยบอกเรื่องโอมี่ดู cutscene นานเกินไงเขาเลยแจ้งเกิดพ้นแล้ว
<laughs>
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ stream เคนะนะครับ
ไปหมดเอสคอร์ดนู่นไอ้เหี้ยมาของจริงละ
ชนะ ชนะบ่อยจนจนเวลขึ้นนะครับเฮ้ยคุณพี่เขาตึงเกินนะเราเลยฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับมีโอกาสค่อยจอยทิศมาล่านะก่อนอื่นนี่
อ่ะน้ำตัวก่อนอ่ะน้ำตัวไหนน้ำไป
นี่มันโหมดอะไรอ่ะทำไมรู้สึกไม่ในนี้ละ
หมดเอ็กคอร์ดไม่เอ็กคอร์ดเอ็กคอร์ดนานรถอ่ะ <coughs> อันนี้เรื่องฝั่งดีเฟนส์ใช่ใช่บังคับเลยว่าถ้าเป็นตัวซ้ำ
งั้นเรางั้นเราไปเล่นตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะครับ <laughs> มันมีห้าตัวให้เล่นยังไง
ไม่สามารถเลือกตัวละครของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
แบ่งฝ่ายตัวละครด้วย <chuckles>
ดีเฟนส์ก็ส่วนดีเฟนส์แอทแทกก็ส่วนแอทแทก
เขา เขาเขาเอาตัวเมนเราไปด้วยนะไม่เป็นไรเรามีเรามีเด็กชายบ้านสามอยู่คือคือเพิ่งเจอเขาไปครั้งแรกเหมือนกันนะ Worst Worst Place บอกเลยอันนี้อัป
อ่ะ
สองร้อย
เกรดเหรอ
เริ่มจากซื้อของก่อนเลยถ้า
ห้า สองร้อย
เขาจะ
ยังไม่เข้าใจอะไรก็ซื้อตามเขาแนะนำไปแหละ
ห้าสิบบาท คือ
ได้
แนะนำให้ซื้อเกราะ
ใช่ใช่มีมันมีแนะนำอยู่
ฮา
ถ้า
แนะนำ
วี่อาร์เมอร์กับไลท์นี่มาเอาอะไรฮะ
ยังไม่เข้าใจอ่ะ Light Armor สามารถ regen ได้ส่วน Heavy Armor ก็คือถึกแต่ regen ไม่ได้ต้องวิ่งต้องวิ่งเก็บของเอา
งั้นเอา light defense ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เราซื้ออะไรต่อไม่ได้แล้วโอเค
มันมันคือทางตรงกัน
ใช่ใช่ต้องต้องดันดันรถกลับไปอ่ะพัฒนารถมาเรื่อยๆส่วนเราให้แบบว่าหยุดรถรถเขาไว้อ่ะ
ถ้าสนุกนี่ต้องเลิกเล่น Overwatch แล้วล่ะ <laughs> นึกถึงดันเราต้องนึกถึง Overwatch เฮ้ย
สาวๆเข้ามากันแล้วนะ
เอ้ามันไม่ใช่ระเบิดฮิวเหรออ๋อกดผิดเอาระเบิดฮิวไปโอ้ยปืนเรื่องมากด้วย
เอออยู่ในรถอยู่ที่รถสักคนหนึ่งอ่ะมาทำรถกลับไปได้
คนมาคนมา โอ้เคหัวแตกเปลี่ยนตัวได้ไหมขอร้องล่ะตัวละครมันไม่เชื่อมนวลสำหรับเคมากเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเสียใจที่สุดเลย
เปลี่ยนไม่ได้มัน <chuckles> เปลี่ยนได้ตอนตายเปลี่ยนได้ตอนตายแต่ทำเป็นตัวให้เปลี่ยนเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
มันมันไม่มีตัวเล่นนะครับคุณดวงโคตรแย่เลยชีวิตแบบ
<laughs> ไม่ซื้อตัวมาถ้างั้นน่ะ
ระเบิด
ใช่ชีวิตอยากจะหาไหม
โดนระเบิดเห็น
เกมมันมีการแนะนำใดๆทั้งสิ้นนะครับงั้นผมขออนุญาตเลือกที่เข้าให้ช็อตไปก่อนแล้วกันนะถ้ายิงโดนหัวปลอตัวละครเคคือตัวละครฮิวเหรอระเบิดฮิวนี่มีกันหมดทุกคนไหม
เคเป็นซัพพอร์ตไม่ไม่มีฮิว
มี น่าจะมีคนละลูกอะ
เคไม่มีฮิวเคมีแค่ระเบิดที่ฮิวได้
ใช่ไอ้ระเบิดอะมึงอย่าเอาคว้างไปไม่ทัน
อา <unintelligible>
ตายหนึ่ง
แต่
ทำไมผมลั่นไม่โดนหัวครับ
เคสกิล สกิลเคสามารถยิงใส่พวกกำแพงหรือพื้นท่านได้อะเขาทำให้สามารถอย่างเนี้ยอ่าแปลงเป็นสนามได้
ได้ได้ได้ skill Q ตัวละครมันคืออะไรอะ
ฮาโลแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายแปลงเป็นสนามไม่ได้
โอเค
เออ
นะครับ
คุณโอมิสู้ๆครับหนึ่งห้าไม่ถือว่าลุม
ตัวโซ่
อืมเก่งนักเหรอเฮ้ยผมขอโทษครับพี่
โอ้โหเขาเอาปืนมา
ถอยดีกว่ามา
เฮ้ยเดี๋ยวผมปาระเบิดเออครับกดผิดโอ้โหไม่งสับสนระหว่างระเบิดสามกับระเบิดสี่ไม่ปาระเบิดสามฆ่าตัวตาย
โอ้โห
ดูโคตรเย่เลย เอออันนี้เอา ทำไมมันแนะนำ อ๋ออัพอัพอัพเกาะได้เพิ่งรู้โอเคไปวิ่งแล้ว
คืออะไรอ่ะ ต้องมี target เพื่อใช้ skill skill ทำอะไรเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อเอ้ยอันนี้ฮิวเพื่อนเหรอ
ผม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผมอยากเล่นลุมป้อมกับเพื่อนมากเลยปาระเบิดไปละ
อัพ
ตาย
โอเคโอเคได้อยู่นี้
อีสู้อีสู้ปาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเราเดินทางอย่างนี้หรอ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด
อ๋อไม่ไหวผมไม่หยุดเลย เออเหนื่อยว่าไปดีกว่ามา เหลือทั้งปี
จุกจุกจุก เฮ้ยมองไม่เห็น
ไม่สองนาทีหรอ
โอ้โหโคตรแย่เลยแลกคู่
ไม่มีถ้าสามสิบวิทันดีมาก
อัพอะไรดีอัพอะไรดีอัพเอออ่ะเน้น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 ใส่
อะไรได้เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
ยิงแล้วจ้า
ทำเธอเป็นเด็กเหี้ยนารถคันหนึ่ง
กวางระเบิดไปแล้วเอ้าปาระเบิดผิด ตาย
โอ้โหโนลิงว่ะ
ตาย เอ้ยอุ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 ้ย
ทำอะไร
ฮะ
<laughs> อันติตัวนี้ทำอะไรได้
มันคืออะไรอะตัวละครอันติตัวละครเฮีย
อันติเฮอ๋อมันเอาไว้อ่า
กดแล้วมันยืนนิ่ง
ตาย
เตรียมของไปหาเพื่อนมาโล่ให้เพื่อนแล้วก็ warp ไปหามาโล่แล้ว warp ไปหาเข้าใจง่ายไหม
อ๋อ warp ไปหาเพื่อน อ๋อ ulti คือ warp โอเคเข้าใจ
เออมาโล่ให้เพื่อนด้วยเนี่ยเห็นไหมเพิ่มมาร้อยกว่าๆเอาไว้ช่วยเพื่อนยามคับขันแหละว่าง่ายๆหรือให้
ระเบิดฮิวระเบิดฮิว
เมื่อกี้
เปลี่ยนตำแหน่งข้างใน
เมื่อกี้กดเลย
เราจะกันบ้าน e-sport แบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเรารู้สึกเราเก่งขึ้นแบบสามล้านเปอร์เซ็นต์ลงมาแล้วลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ตายตายตายสวยครับลูกพี่
สิบแปดวิสิบแปดวิ
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
เอาแล้วเขาถอมาถอมาแล้วหนักหนักเลยหนักเลย
ล่าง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  ตาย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 เหลือเหลือตัวนึง โอ้ยเคโดนลั่นหัวแตกสวยพี่สวยยี่หายากนะเรียกกับคนดูแล้วชนะ
สวย